โอ้อะไรเนี่ย
เขาวาดเองครับ
ทำไมผมหน้าเดียวผิวสวยมากเลยวาดด้วยอะไรเนี่ยฮะ
สีไม้
สีไม้เหรอ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยน้องเตวิท แปลว่าอะไรเตวิท
ไม่รู้
นิ่งไหมครับอืม
แล้วใครเซ็นเนี่ยราศีวงทองนี่ใครเซ็น
คุณครู
คุณครูเซ็น
อืม
เซ็นว่าตรวจงาน
ตรวจแล้ว
ตรวจแล้วไม่เห็นให้คะแนนเลยได้กี่คะแนน
น่าจะเต็มนะฮะ
อันนี้วาดให้คุณครู
อ๋อ
ถ้าถามว่าได้กี่คะแนนก็ล้านสามนะคุณผู้ชมฮะ
อันนี้มารอ อาจารย์เพื่อ
มอบให้ครู
มอบให้โอ้โหสวยมากเลยครับ ขอบคุณมากนะ อยากเป็นศิลปินไหมโตขึ้น
อยาก
อยากทำอะไร
เป็นจิตรกรนะ
โอ้ครับขอบคุณมากนะ
สาธุครับ
ไปได้แน่เพราะว่าทำได้สวยนี่ Creative ครับ Creative Economy ขอบคุณมากนะน้องวาดนานไหมรูปนี้
ไม่นาน
สวยดีนะ ปรากฏชื่อลุงผิดปะเนี่ย ตั้งใจ ชัดต่อเต่าเว้ยตั้งใจ
เรียบร้อย
โอเค ชนบัตรกันหน่อย
อ๋อกลัวโดนลิขสิทธิ์ฮะกลัวโดนลิขสิทธิ์
โอเค
โอเค
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะน้อง
กลัวลิขสิทธิ์ฮะ